คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันบ้างสำหรับท่านใดที่รอชิมเมนูกัญชาที่มีหลากหลายเมนูมากในตอนนี้วันนี้
อืม อืม <laughs> ผมประดินทร์
<laughs> นี่ไปไปชิมมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จัด จัดไปหลายหลายที่มากเลยนะ
อ่า
คือผมเนี่ยเดินสายเลยนะที่ไหนมีกัญชาตอนนี้นะฮะเนี่ยสังเกตท่านผู้ชมนะผมก็พยายามอารมณ์ดีไม่ได้พยายามมันอารมณ์ดีตลอดพยายามสงบอารมณ์อยู่นะฮะสงบอารมณ์ในการรายงานข่าวอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
คือ อืม
จัดทำผลิตภัณฑ์กัญชานะคะส่งต่อผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มค่ะเปิดตัวผลิตภัณฑ์โดยการนำเอาวัตถุดิบกัญชามาเป็นส่วนประกอบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ บรรยากาศที่สวนเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษาบรมราชกุมารีค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศาสตราจารย์หนึ่งเตียอำรุงคณบดีสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเปิดตัวผลิตภัณฑ์จากกัญชาภายใต้แบรนด์เขาใหญ่คามค่ะโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนันทกรบุญเกิดผู้เชี่ยวชาญโครงการวิจัยการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมีอาจารย์ดรมาริกาสังสนิทหัวหน้าสถานพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการสำหรับนักศึกษาวิจัยหรือ เอส อี ดี เอ และนายมารุตชุมขุนทศผู้บริหารบริษัทคลาสคอฟฟี่จำกัด
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเวทีเสวนาการพัฒนาเทคโนโลยีอาหารกับผลผลิตกัญชาพร้อมสาธิตเมนูเครื่องดื่มและอาหารว่างให้ผู้สื่อข่าวชมด้วยค่ะ
นี่เลยฮะคุณชนิดาภาเพราะโครงการนี้นี่แหละฮะเนี่ยฮะเนี่ยในส่วนของอาหารเครื่องดื่มจากกัญชาเนี่ยฮะผมก็ไปทดลองมาวันนี้นะก็บอกได้เลยว่ากินง่ายนะแล้วก็ด้วยสรรพคุณหลากหลายของกัญชาที่เราได้มีการพูดอยู่ทุกๆวันนะฮะก็เลยอยากจะไปลอง
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ทางด้านศาสตราจารย์ดรหนึ่งครับคณบดีสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยก็เปิดเผยครับว่าโครงการกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมทสเนี่ยนะฮะประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจในการผลิตกัญชาคุณภาพ
อืม
ผ่านการวิเคราะห์และปลอดสารพิษครับไร้สารตกค้างปราศจากโลหะหนักและไร้สารออกฤทธิ์สำคัญสูงทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยมีศักยภาพในการวิจัยและพัฒนากัญชาครบวงจรแห่งแรกของประเทศได้ส่งมอบผลผลิตให้หน่วยงานที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้แก่โรงพยาบาลคูเมืองโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและกรมการแพทย์แผนไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารียังได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาให้ครอบคลุมการใช้ประโยชน์จากกัญชาค่ะในส่วนที่ไม่ใช่ยาเสพติดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ในการประยุกต์ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและเครื่องดูเครื่องดื่ม ทีนี้ค่ะสำหรับบริษัทคลาสคาเฟ่จำกัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาคเอกชนรายที่สองค่ะ
อืม
ที่ได้รับใบกัญชาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ส่วนที่ไม่ใช่สิ่งเสพติดเบื้องต้นจำนวน สิบ กิโลกรัม เพื่อนำไปต่อยอดค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูอาหารและเครื่องดื่มอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ผู้ที่เข้าถึงกัญชาคุณภาพสามารถเข้าถึงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ทางด้านคุณมารุตชุมขนทศครับผู้บริหารบริษัทคาสคอฟฟี่จำกัดก็มีการเปิดเผยนะฮะว่าร้านคาสเนี่ยเป็นผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่มที่เน้นมาตรฐานทางด้านคุณภาพทางโภชนาการและการสร้างสรรค์รสชาติที่ถูกปากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องประกอบกับการได้เข้าร่วมโครงการบ่มธุรกิจกับ เอส อี ดี เอ ทำให้มองเห็นโอกาสการต่อยอดผลิตภัณฑ์ครับอาหารที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคอย่างหลากหลายจากความพร้อมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ถึงมือผู้บริโภคชาวจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ไว้วางใจให้บริษัทนำผลผลิตกัญชาคุณภาพมาต่อยอดกัญชาสู่การเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมาได้อีกทางหนึ่งด้วยซึ่งในเบื้องต้นครับได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชาภายใต้แบรนด์เขาใหญ่ครามสามรสชาตินะฮะซึ่งหนึ่งในนี้ผมไปลองมาแล้วคุณชนิดาภานะฮะพร้อมทั้งบอกเมนูอาหารว่างและมีส่วนผสมกัญชาด้วยนะฮะเขาบอกว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยฮะมีเบอร์เกอร์อ่าแฮมเบอร์เกอร์มีคุกกี้ฮะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อือหือ
แล้วก็เมนูเครื่องดื่มหลักของร้านก็คืออเมริกาโน่เป็นกาแฟผสมกัญชา
ค่ะ
นะครับมีมัทฉะผสมกัญชาก็เป็นชาเขียวนะฮะแล้วก็มีลาเต้นะผสมกัญชา
ค่ะ คุณปรินทร์ไปลองเมนูไหนมาคะ
ผมลองเป็นชาเพียวเลยฮะน้ำชากัญชาเลยนะ
ชากัญชาอ่า
บอกเลยว่าเพียวๆเลยนะฮะได้กลิ่นหอมอ่อนๆนั่นรสชาติกินง่ายกินหมดเร็วแล้วต้องจิบเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะบอกเลยว่าทานง่ายครับดื่มง่ายเพื่อสุขภาพนะอย่างผมมีปัญหานอนหลับหลับยาก
อ่า ค่ะ
อายุมากขึ้นนอนหลับยากมีปัญหาในเรื่องของอ่ะความเครียดสะสมนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ อืม
ลองดื่มดูเผื่อจะช่วยได้
อ่า
ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ฮะ
ค่ะ
อารมณ์ดีและยิ้มตลอดเวลา
ส่วนราคา
ราคาจับต้องได้นะผมไปดื่มมาวันนี้เนี่ยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเออต้องแก้วละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะถือว่าดื่มได้แล้วก็ราคาเจ็ดสิบบาทต่อแก้วเนี่ยปริมาณค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ อ๋อแก้วละ เจ็ดสิบบาท อืม ค่ะ
นะฮะก็บอกได้เลยแต่เขาจะมีจำกัดอายุนะอายุไม่ถึงยี่สิบปีไม่สามารถใช้บริการหรือซื้อสินค้ากลุ่มนี้ได้อ่า
อ๋อ อืม ซึ่งเชื่อว่าหลังจากเนี้ยคลาสเขาจะมีขาย สี่ สาขาด้วยกัน
ใช่ครับ
มีขายอยู่ สี่ สาขา เอ่อ มีสาขาที่มทส
อืม
ในวัดบูร
ใช่ครับสาขา
มหาราช
มหาราชอาสาขาหน้าย่าโม
อ่า หน้ายาโมสี่สาขา
อ่าสี่สาขา
ลองไปชิมกันได้นะคะ
อ่ะก็ไปติดตามไปชิมกันได้ครับ
หรือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะทานอยู่ที่บ้านเลย ไม่ต้องออกไปชิม ชากัญชา เคซีทีวีโทรมาสั่งได้เลย
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายจะให้เบอร์ไว้ให้
เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าดียังไงอ่า
ใช่ค่ะอืม